หนูว่าตัววิ่งหนูมานะงวดนี้หนูว่าตัววิ่งน่าจะมากำลังวันหวยออกวันพุธจะเด่นที่284 4ไม่มาหลายงวดแล้วขอเลือก4ก็แล้วกันคิดว่า4น่าจะโผล่ออกมาให้เราเห็นนะคะสวัสดี 14,000 ท่านใครอยากเข้ากลุ่ม VIP กลุ่มแท้กลุ่มจริงจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุด คุณแม่ขาเช็คเครดิตให้ดีเช็คโปรไฟล์ให้เลิศนะคะ อันไหนจริงอันไหนปลอมเราต้องเช็คนี่พูดหน่อย อีกล่องสุ่มน่ะหนูไม่มีนะกล่องสุ่มอ่ะ กล่องสุ่ม199ลูกค้าเปิดมาได้นมได้อะไรนะ ได้ขวดนมเด็กตลก ขายขำมาก แล้วเอาหนูไปแอบอ้างเดี๋ยวหนูจะบุกเลยนะคะคือเอาจริง คือมันมีจริงๆนะ มันเป็นแบบว่า มันเอารูปหนูไปตั้งแม่ มันเอารูปหนูไปตั้ง มันเอารูปหนูไปตั้งมันบอกว่ากล่องสุ่มเจ๊ฟองเบียร์ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP VIP จิ้มลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุดนะฮะ มันเอารูปหนูไปตั้งแม่แล้วมันบอกว่าหนูกล่องสุ่มโชว์เงินโชว์เฮียโชว์อะไรไม่รู้เวอร์วังอลังการไปหมด แล้วมีเก็บเงินปลายทางด้วยลูกค้า ไอ้ เดี๋ยว แล้วก็เพิ่งกลับไปจากเพิ่งไปกินหมูกระทะมาอืดมากเลยตอนนี้ มีการส่งของจริงใช้ชื่อร้านว่ามหาเฮง ส่งของเอาหน้าหนูไปโพสต์บอกว่าหนูมีกล่องสุ่ม199โอ้โหโชว์เงินใส่เงินไป 4-5 พันเป็นหมื่นเลยมั้ง มีธูปมีกำไลหนูไม่มีค่ะกล่องสุ่มเนี่ยหนูขายของปลาแม่ไม่อุดหนุนแม่ไปเอากล่องสุ่มมีคนส่งมาให้หนูดูนะคะเก็บเงินปลายทาง199ส่งฟรี199กล่องสุ่มเจ๊ฟองเบียร์เปิดมาเป็นขวดนมเด็ก ขวดนมเด็กขวดเล็กๆอ่ะขายขำโดนหลอกไปแล้วหนึ่งบางคนเปิดมาเป็นหูฟัง199กล่องสุ่มเจ๊ฟองเบียร์ไม่มีค่ะกล่องสุ่มหนูขายของหนูก็คือขายจริงหนูไม่มีกล่องสุ่มอะไรใดๆนะคะแม่ ขายขำมากกล่องสุ่มเจ๊ฟองเบียร์เปิดมาเป็นแบบเป็นไอเนี้ย ขวดนมเด็กอ่ะ ตอนนี้กำลังเดี๋ยวจะรวบตึงให้นะคะ ใช้ชื่อเพจว่าใช้ชื่อร้านใช้ชื่อผู้ส่งว่ามหาเฮง เดี๋ยวเปิดได้ดูมีคนส่งมาให้ เยอะมากจ้ะแม่จ๋าเยอะจริงๆ เยอะเวอร์เยอะวัง ไม่หาไม่เจอแล้วหายไปแล้ว ตายเปิดมาเป็นขวดนมเด็กเป็นหูฟัง20เอาพูดง่ายๆอ่ะเหมือนเอาร้านแบบทุกอย่าง10 บาทมาเอามาขายให้อ่ะ โอ้ตายแล้วขายข้ามมาแม่ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP อ่ะพิมพ์พร้อมเลยค่ะเดี๋ยวหนูปล่อยตัวเดียวเลย ไปจับอ่ะงวดนี้หนูฟัน4 4 4ต้องมาเท่านั้น นะคะ งวดที่แล้วหนูฟัน5เม็ดเดียว57นะคะอย่างที่ทุกคนรู้บางคนบอกว่าแม่5แม่ วิ่งเขายังไม่รับเลย ไม่เป็นไรหนูซื้อทันแหละ นะฮะ อ๋อ ขายขำทุกคนอย่าไปหลงเชื่อนะ เจ๊มีเพจนี้เจ๊ฟองเบียร์888แล้วก็อีกเพจหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์มหารวยเจ๊ฟองเบียร์มหารวย888ไม่มีกล่องสุ่มไม่มีอะไรใดๆขายขำมาก แล้วก็ไม่มีเก็บเงินปลายทางมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะ199น่ะแสดงว่ามีที่แพ็คของเดี๋ยวให้บุกเลยเดี๋ยวต้องรวบไปบุกเลยเนาะ ไม่ยากหรอกถ้าจะตามจับง่ายๆอ่ะ นะคะถ้าจะตามจับง่ายๆไม่ยากหรอกเธอหลอกเขาว่าเธอแล้วเธอเอาหน้าฉันไปแอบอ้างอ่ะ กล่องสุ่มเจ๊ฟองเบียร์เปิดกล่องมาเป็นขวดนมเด็กอ่ะเธอเป็นหูฟังอันละ10 บาทอ่ะเธอ เป็นพวงกุญแจอย่างเงี้ยเธอขายขำมากเลยอ่ะ โอ้ตาย เขาก็ด่าฉันอีเจ๊ฟองเบียร์กล่องสุ่มมาเงกมึงสิเปิดมาเป็นกล่องไอเป็นขวดนมเด็กเปิดมาเป็นหูฟังเป็นพวงกุญแจอันละ10 บาทอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยมันไม่มีใครยอมขาดทุนหรอกแม่จ๋ามีเจ๊ฟองเบียร์นี่แหละค่ะที่ยอมขาดทุน <sighs> อ่ะ ถ้าสี่ งวดประจำวันที่1 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2564 4ค่ะ 4 4อะไรดี อาคิดว่าสีอะไรดีแม่จ๋า สีอะไรดีคะสีอะไรดี4นะคะพุธ4เลย จับใส่ พุธ4เลยนะคะ สีอะไรดีดูดิมีใครตอบถูกใจไหมคะจับเลยค่ะเจ๊แบบนี้ปล่อยให้คนลอยนวลนะคะหนูทำได้ค่ะหนูจับได้นะ ถ้าเขาแพ็คของเขามานะแพ็คของเขามานะหลอกคนเงี้ย โห มันต้องมีแหล่งอะค่ะ กล่องสุ่ม199ถ้าหลอกโอนเงินเฉยๆเนี่ยแล้วก็บล็อกไปเนี่ย ยังจับยากนะเพราะว่าไม่มีแหล่งอันนี้เขามีที่แพ็คของเราก็เช็คปลายทางได้เนาะเช็คสาขาได้ว่าปลายทางที่ส่งผู้ส่งเนี่ยอยู่ที่ไหนที่ไหนโอ้ง่ายมากเลยอันเนี้ย นะคะ สีอะไรสวัสดี17,000 ท่านนะคะ สีอะไรจ้าตอบไปชื่นใจหน่อยสิจ้าแม่ ไหนๆก็อั้นแล้วเนาะ ไหนๆก็ <laughs> ไหนๆก็โดนด่าแล้วเนาะอ่ะเอาไปเลยเต็มที่เลยค่ะ อ่ะ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP บัญชีหนูมีบัญชีเดียวแจ้งเลยนะไม่ว่าคุณจะโอนค่าของค่าอะไรก็แล้วแต่แม่อย่าไปโอนบางคนบอกว่า ซื้อกำไรเจ๊ฟองเบียร์ โอ้โหเยอะมากนะคะปลอมแปลงเยอะมากบัญชีหนูมีบัญชีเดียวบัญชีบริษัทเจ๊ฟองเบียร์888นะคะ เท่านั้น ไม่ว่าคุณจะทำธุรกรรมอะไรกับหนูก็แล้วแต่ถ้าคุณโอน บริษัทเจ๊ฟองเบียร์888เนี่ยเรารับผิดชอบทั้งหมด แต่ถ้าคุณไม่ได้โอนบัญชีบริษัทเราเราไม่รับผิดชอบนะคะ บัญชีหนูมีบัญชีเดียวบัญชีบจก.เจ๊ฟองเบียร์888นะคะเอาชื่อเต็มไหมบริษัทเจ๊ฟองเบียร์888จำกัดมหาชน International Queen เลิศ คนเชียร์4คนเชียร์46เยอะมากเลยอะ อ่ะ ใบแค่เนี้ยแหละแม่คิดเอาเองสี่ไม่ยากหรอกถ้ามันจะมาน่ะ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP แอคไลน์ลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุด นะคะหนูบอกแล้วนะหนูมีบัญชีเดียวไม่ว่าคุณจะซื้อของกับหนูหรืออะไรก็แล้วแต่หนูมีบัญชีเดียวบัญชีบริษัท หนูมีบัญชีเดียวบริษัทเจ๊ฟองเบียร์888นะคะ เท่านั้นจ้ะคุณแม่ โอเคไหมคะแม่ โอเคนะคะ หนูมีบัญชีเดียวบัญชีบริษัทเจ๊ฟองเบียร์888 40ค่ะตามทุกงวดนะคะแต่เจ๊เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเลข0เจ๊จัดกลุ่ม5ตัวเลขให้หน่อยครับคืออะไร5ตัวเลขตัวเดียวยังไม่ค่อยจะถูกเลยเอา5ตัวเลขเลยเหรอ7มันอยู่กับเรามานานค่ะเจ๊ ก็ไม่รู้สิอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นั้นแหละ อยู่ที่เขาแหละ มันอยู่ที่เขาเลยเธอ นี่หนูอย่ากัดกันสิลูกมันอยู่ที่เขาเลย บางคนบอกแม่ไหล7เปล่าไหล7เปล่าโอ๊ย นะ เอานี้ เอากล่องสุ่มไหมเดี๋ยวเอาให้เลย อยากได้กันนักนี่เดี๋ยวเอากล่องสุ่มอีเจ๊ฟองเบียร์เลย เอาไหมกล่องสุ่มเดี๋ยวสุ่มเองเลย หนึ่งแล้วก็สบู่หนึ่งสบู่ใช้ดีมากขอบคุณค่ะหนูปล่อยตัวนี้นะสรุปนะ รัฐบาลหนูให้4นะคะ โอเค เนี่ยเวลาให้กล่องเอาเลยนะแม่นี่เรื่องจริง